เพียงแค่เธอล้างหน้า วันธรรมดาธรรมดาก็จะกลายเป็นวันฮาโลวีน แฮ่สุขสันต์วันฮาโลวีนวันปล่อยผีนะ บอกตามตรงนะว่าอันเนี้ยเป็นคนไม่ค่อยอินกับเทศกาลฮาโลวีนเท่าไหร่ เออนี่ดูขนาดไม่ค่อยอินนะเนี่ย ถ้าอินมันจะขนาดไหนวะ พูดไปใครเขาจะเชื่อ แกแต่งหน้าจัดเต็มจน ไม่ใช่อะไรนะ อีแม่เป็นคนกลัวผีง่ายประเด็นเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะว่าอยู่อเมริกามารอบเนี้ยเป็นฮาโลวีนรอบที่สามแล้วนะสองรอบแรกก็คือแบบเฉยชามากจ้าบ้านฉันปิดไฟหนีแกล้งทำเป็นไม่อยู่มั่งอะไรมั่งคือไม่ได้ให้ความร่วมมืออะไรกับเขารอบปีแรกอะเพิ่งมาใหม่ไงอีนี่ก็ไม่รู้ว่าเขาต้องทำอะไรกันยังไงมั่งฮาโลวีนถึงวันที่สามสิบเอ็ดปุ๊บเอ้าเด็กๆแต่งตรงแต่งตัวมากดกิ่งหน้าบ้านดง
อ่ะ อีส อีหลอก พอ แล้วแคน
candy อะไรก็ไม่มีกับเขาหรอกนะตอนนั้นพอเด็กมากดรัวๆเข้าเอาทำอะไรไม่ถูกปิดไฟหนีเลยจ้าเหมือนอารมณ์แบบเจอหมีให้แกล้งตายประมาณนั้นอันนั้นปีแรกพอฮาโลวีนปีที่สองปุ๊บอีแม่คือแบบท้องแก่น้องโรเบโตจ้า moment นั้นจำได้ดีเลยจ้าปวดเตือนเกือบทุกวันอีแม่ก็แบบจะคลอดแลไม่คลอดแลเตรียมกระเป๋าไปคลอดทุกก็เลยไม่ได้มีอารมณ์อารมณ์มาเตรียม
แล้วพอ อ่ะ โม วัน
trick or treat อะไรกับเขาหรอกคิดเล่นๆท้องแก่แล้วแบบแต่งผีเดิน
ถ้า
trick or treat อะเด็กกลัวนะนึกสภาพเกิดมาคลอดกลางทางแบบเนี้ยคนคงคิดว่าเป็นคอนเทนต์ใครไหวไปก่อนเลยอีแม่ขอผ่านพอปีนี้มีลูกรู้สึกว่าเราต้องเข้าร่วมแหละซ้อมไว้ก่อนเพราะว่าปีหน้าน้องโรเบโตเดินได้เดี๋ยวอีแม่ต้องพาน้องเดินแน่เห็นไหมพอมีลูกมันก็เป็นจุดเปลี่ยนอะไรที่เราไม่เคยได้ทำเราก็ต้องมาได้ทำตอนที่มีลูกเนี่ยแหละตอนแรกก็งงว่าเทศกาลฮาโลวีนมันมีไว้เพื่ออะไรแบบ
แล้วลอง เนี่ยแน่ คือ
น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย แต่พอได้เข้ามาจอยจริงๆอ่ะรู้สึกว่าเออเด็กๆมันก็ม่วนจอยกันดีนะ แถมยังฝึกความกล้าแสดงออกของเด็กๆอีกด้วยเวลาเห็นเด็กๆเล็กๆเขามา
เวลา
trick or treat อะแม่ก็นึกถึงตัวเองตอนเด็กๆว่าเออถ้าเป็นเราตอนเด็กๆจะกล้ามากดแบบเราก็คงไม่กล้าเขินๆเหมือนกันนะเนี่ย
นี้ไหม
เออแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงของเทศกาลเนี้ยแม่ว่าน่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยถ้าเป็นเด็กน้อยก็ไม่ค่อยน่าห่วงมาก
อย่างนะ
เพราะว่าเขาก็จะไปกับพ่อแม่ผู้ปกครองให้เด็กไปกดกริ่งแล้วก็พ่อแม่ดูอยู่ห่างอะไรอย่างเงี้ยเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยช่วงวัยรุ่นนางก็จะแบบเออเดินไปกับชาวแก๊งอะไรเงี้ยไปกดกิ่งตามบ้านก็ไม่รู้ไงว่าบ้านที่เราไปมันมีคนแบบน่ากลัวโรคจิตอยู่ในนั้นหรือเปล่า
แต่ถ้าเกิดเป็น แล้วเราก็ เออเออ
เออไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่เราสองแม่ลูกนะคะบ้านนี้อ่ะไม่มีหรอกโรคจงโรคจิต
บ้าน
แต่ถ้าเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมข้อแขนเสื่อมอ่ะไม่แน่เหมือนกันนะและตอนนี้อีแม่ปีศาจแยแมงมุมและโรเบโตผีแปรงสีฟันเอ้ยไม่ใช่ผีน้อยแคสเปอร์ที่กำลังถือแปรงสีฟันพร้อมแล้วคนพร้อม
อ่ะ งานนี้
candy พร้อม แต่การตกแต่งที่บ้านฉันไม่ค่อยพร้อมเลยใครได้ดูคลิปที่อีแม่แกะสลักฟักทองจะถามว่าฟักทองหายไปไหนอีแม่ทำไมไม่เอามาวาง
นี่ถ้าใคร
ตอนนี้น้องฟักทองของอีแม่ได้สู่ขิตไปแล้วจ้ะไอเราก็ทำตามสูตรที่เขาบอกนะ
ไอ
ทุกขั้นตอนแต่ไงมันเน่าซะงั้นตอนแกะสลักฟักทองก็เสี่ยงชีวิตแขนขาดขาขาดเลือดสาดกระเด็นถึงวันจริงไม่ได้ใช้อีกอีแม่จะทำเพื่อเสียดายฟักทองเนาะลุงนี้เอาไปทำสังขยาฟักทองก็ดีปีหน้าจัดพลาสติกเซรามิกอ่ะอ่ะแก๊งผีเขาทยอยกันมาแล้วอีแม่เร็วๆเข้าสภาพแบบเปิดประตูมาโดนตะโกนใส่ว่า
และ พอถึง มาเลย ส
trick or treat เออแล้วมันต้องตอบว่าอะไรวะอีแม่ก็เลยถามน้องๆว่าเออบอกป้าหน่อยว่ามันต้องตอบว่าอะไรป้าทำปีแรกป้าไม่ค่อยรู้เรื่องสาวน้อยแวมไพร์นางก็บอกว่าป้าก็ตอบว่า
เออ สาว
Happy Halloween ก็ได้นะแล้วป้าก็เอา candy มาให้หนูก็พอโตไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยลูกเลิกแปรงฟันได้แล้วว่าหนูกำลังสวมบทบาทพี่น้อยแคสเปอร์ที่กำลังแปรงฟันแต่หยุดแสดงก่อน
อ่ะแล้วโรเบิร์ต รู้ และนี่ก็เป็นที่มาของข้อเข่าข้อแขนเสื่อมของอีแม่ที่บอกไปตั้งแต่แรก
เออแล้วใครที่ฟังมาถึงตอนนี้แล้วรู้ว่าเขาต้องพูดกลับว่าอะไรอะช่วยบอกอีแม่หน่อยเดี๋ยวปีหน้าจะฝึกพูด
ปีนี้ก็คือเบอะบะเก้เก้กังๆมากขำสุด
ปีแรกไม่ผ่านมากทั้ง costume ทั้ง makeup ดูไม่น่ากลัวเลย decoration ที่บ้านก็คือแบบไม่ไหวสุด แต่ยิ่งไปกว่านั้นสามีอีฉันบอกว่า you ดู happy ดูตื่นเต้นมากกว่าลูกอีกนะ
นางเริ่มไม่แน่ใจแล้วจ้าว่าฉันทำเพื่อลูกหรือฉันทำเพื่อตัวเองกันแน่
เออ แต่ท้ายที่สุดแล้วอะจากใจของคนกลัวผีนะ อยากจะบอกว่าถ้าผีหลอกมันก็ไม่น่ากลัวเท่ากับคนหลอกหลอกดีอะทั้งผีแล้วก็ทั้งคนนะนะ
แต่ถ้าจะให้
ไม่ต้องมาหลอกกันก็ได้อยู่เฉยๆก็ได้ต่างคนต่างอยู่
และถ้าอยากได้อะไรจะเอาอะไรก็บอกกันดีๆเดินมาบอกกันดีๆไม่ต้องหลอกกันถ้าให้ได้ก็จะให้ถ้าให้ไม่ได้ก็เดี๋ยวจะบอกว่าให้ไม่ได้
ไม่ใช่อะไร อีแม่ก็ไม่มีอะไรจะให้เหมือนกันตัวเปล่าเล่าเปลือยก็ยืนเฝ้ายืนแจก
นี่อีแม่
candy อยู่ได้แป๊บหนึ่งผีแปรงสีฟันง่วงนอนเอ้ยลูกง่วงนอน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไปเลิกปีนี้พอหอมปากหอมคอแค่นี้ไปล้างหน้าอาบน้ำพาลูกนอน
แฮปปี้ฮาโลวีนนะแบล